ขอต้อนรับสู่ดินแดนเบเกอรี่สับตีนแตกคลิปที่ 2 นี่คือ Cakey's Twisted Bakery เรามาต่อกันเลย ไม่ต้องพูดมากกับปีศาจตัวที่ 2 ที่แม่งไม่หยุดเดินเลย เริ่มมาเราใน safe เรามีสีเขียว 2 อัน ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ในขณะที่ผียังไม่ออก รีบทำในสิ่งที่ทำได้ก่อน อย่าวิ่งเข้าไปในซอยนั้นน่ะมันมีซอยตันอยู่ซอยนั้นน่ะซอยตัน ถ้าเข้าไปคือ ไม่ได้ออก มาแล้วหรือเปล่า มาแล้วหรือเปล่า หยิบช็อปมาแล้วมาแล้วเฮีย สีอะไร สีแดง สีแดงต้องใช้พวกกระดูกอะ ด้วยความที่มันเดินดักเนี่ยนะ ยังไม่ได้แดง กูมีกระดูกสีแล้วเหรอเนี่ย เนยเนย น้องเนยน้องหมีเนยช่วยพี่ด้วย Butter Bear <laughs> แล้วมีน้อง Butter Bear มาเดินมา
My ding ding dong.
ไอ้เชี่ย สีอะไรวะ ม่วงนะม่วงนะ ม่วงใช่ไหม จัดให้มึง
Select to bake a chunky chocolate pie.
มา เดินวนกับมึงตรงเนี้ยมา แต่ถ้าเราปาใส่มันมันจะมี reaction อะไรแบบแปลกๆออกมาปะวะ
Let's make another.
เออ ไม่ใช่แม่งเดินเร็วขึ้นนะไม่เอานะเฮีย ไม่เอาแบบนั้นนะกลัว อย่าทำแบบนั้น ปรากฏโดนปาหน้าแล้วเดินเร็วขึ้น ผมว่ามันต้องไม่ใช่สีเดิมครับ
A hot oven can be a comfortable
เสี่ยงทำสีแดงไว้ เป็นช่วงตุนของนะครับ
Your food is ready. Let's make another.
ช่วงตุนของช่วงตุนของ ตุนได้ตุนตุนได้ตุน
A hot oven can be a comfortable
นมโคตรเยอะ
whole milk.
กูไม่มีเนยกับ เหลือง อุ้ยอ่ะ เนี่ยแม่งย้ายไปสีที่ผมไม่มีอ่ะ
Hooray! You've inserted aged sugar.
เนยก็ไม่ นี่รูตันรูตันอย่าเข้าไป มีเนย Butter Bear วิ่งจุกเนยครับ
Warning, Hooker Jr. may sometimes cook
เหลืองใช่ไหม
Bake a
เหลือง
poltergeist peanut pie.
เหลืองใช่ไหมล่ะ
Your food is ready. Let's make another. You've inserted flesh cube.
นี่ไงล่ะ อยากได้เหลืองเหรอ มีให้นะเหลืองอ่ะ ทำไมทำงี้อ่ะ ทำไมเดินเร็วอ่ะ ไอ้เชี่ยเดินเร็วขึ้นจริงด้วย
Hooray! You've inserted flesh cube.
เอ อเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย
You've selected to bake a
ไอ้เหี้ยมันเดินเร็วขึ้นทุกคนเดินเร็วขึ้น
poltergeist
โหฆ่ายากนะตัวเนี้ยเพราะว่า สีไม่ซ้ำเลย
A hot oven can be a comfortable bed.
ไม่รู้แม่งจะสปอนตรงไหนด้วย มาแล้วครับ
Hooray!
มาโคตรเร็ว
You've inserted canned cocoa.
ไม่มีเนย มาแล้ว ม่วงอีกแล้ว เหมือนแม่งรู้ว่ากูไม่มีสีเนี้ย
Hooray! A hot oven can be a comfortable bed.
เมนูช็อกโกแลตใช้โกโก้3จริงด้วย โกโก้3นะครับ แปลว่าขาดอันเดียวเนี่ยผมยังไม่ได้หยิบอันนึง สัตว์ดักเก่งยิ่หาย มา
Hooray! You've inserted canned cocoa. Chunky chocolate pie.
เดินเร็วขึ้น เดินเร็วขึ้นจริงๆครับ
We did it! Your food is ready. Let's make another.
ว่าไง มึงว่าไงกับกูอะ โอ้ยเฮีย กูเตรียมช็อกโกแลตไว้เยอะเลยดีกว่า
Cooking is 50% patience and inserted canned cocoa.
ไปแล้วป่ะ ไปไหนแล้วไม่รู้
Hooray!
เรื่องของมึง มีช่วงเวลาที่มันจะหายไปแป๊บนึงครับ จังหวะนั้นเราก็ต้องรีบ ใส่ทุกอย่างที่เราใส่ได้ก่อน เดี๋ยวดูว่าสีอะไรฮะ รออยู่
Hooray!
ได้ทุกสี เขียวเหรอ ได้นะ มี2อันน่ะ บอกเลย นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ มึงตายตานี้แหละไอ้เหี้ย
Your way to bakery.
กูบอกให้มึงตายตานี้แหละ
Pie.
มึงมาสีเขียวมึงมาผิดแล้ว กูบอกเลย กูว่าสายเขียว
We did it! Your food
เอ้ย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 
Let's make another!
กูสายเขียว แม่งเอ้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยคราวนี้ ห้องนี้ปะ นี่ไง เชย อะไรอีกอะคราวเนี้ย ตัวอะไรอีก แคนดี้เบน แล้วไง มันยังไง มันแย่ไหม บอก สัตว์ โอ้โห วิ่งเร็วเฮี้ยๆ แล้วมีเด็กไหมอะ เอ๊ะ แต่มันมีห้องลับนี่มันมีห้องลับเข้ามาเนี่ย ทำอะไรได้ ซ่อนเหรอ ผมไม่แน่ใจนะครับว่า อุ๊ย อะไร นี่ไง ไอวี่ มันสูงมากจากจอช แต่ว่าในห้องที่ผมเปิดไปก่อนหน้านี้น่าจะมีโน้ตลับบางอย่างด้วย ห้องที่ตัวผู้หญิงอยู่อ่ะ อยากเข้าไปดูเลย เดี๋ยวแป๊บนึง อยู่ตรงไหนนะ อยู่ในห้อง freezer โอ้โหย ไม่เห็นกูเหรอ โอเค ไปหาโน้ตก่อน ชิปปิ้ง นี่ปะ ฉันได้ยินเสียงคุยกันในห้องถัดไป ว่าปีศาจมันต้องการกลิ่นของพวกเรา ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ ต้องหาใครสักคนมาช่วยเรา อยากเจอแม่จังเลย จากเจสสิก้า อันนี้ไม่ใช่น้องเรานี่ อุ้ยอะไรอะ Ingredient Deposit 3 ส่วนผสมเหรอ อุ้ยเราเก็บส่วนผสมฟรีได้เหรอ นี่ไงอะไร มันสีแดง มันตัวสูง มันสีแดง นี่คือคำใบ้เหรอ เราจะช่วยน้องชายเรายังไงอะ ตัวสูงสีแดง แต่เราได้กล่องนี้มานะครับ กล่อง ingredient อะ ไม่รู้ทำอะไรได้
Warning, Cooker Jr. may sometimes cook his friends. You've selected to bake a
ผสมม่วงก่อนแล้วกัน
chunky chocolate pie.
ผสมม่วงก่อน อย่างน้อยก็ได้ save ได้อะไร
Please.
มันวิ่งไม่สนใจเราปะเนี่ย เออ มันไม่ได้สนใจเราอ่ะ ว่าแต่ปลาไม่โดนมันแน่เลยอะ ถ้างั้นกับตัวเนี้ย ฟาร์มเลยดีกว่าครับ
Hooray! You've inserted aged sugar.
โอ้ใส่1ได้ 3เลย ใส่1ได้3เลย โอ้งี้ใช้กับพวกวัตถุดิบไกลๆน่าจะคุ้มครับ
Hooray!
อ๋อเนี่ยใส่1ได้ 3เลยจริงด้วย
You've inserted flesh cube.
อ๋อมีของแบบนี้อยู่ด้วยเหรอ แต่ว่าในห้องของไอตัวผู้หญิงก็ต้องมี supply แบบนี้เหมือนกัน ผมเอาของไกลๆก่อนแล้วกันนะ คุ้มกว่า
Stop hiding. Start baking. You've inserted peanut butter.
กระป๋องช็อกโกแลต แต่ก็อย่างที่บอกครับ ผมรู้สึกว่าตัวนี้ไม่ได้ฆ่าง่ายครับ มันจะปาเค้กไม่โดนมัน
A hot oven can be a you've inserted canned cocoa.
เฮ้ยอย่าบอกว่ามันคูณ3ให้เราตลอดเลยเนี่ย เพราะว่าผมใส่อะไรก็คูณ3หมดเลยอะ จริงมะเนี่ย เนี่ยมันไม่ได้วิ่งใส่เราเว้ย เลือดม่วงเลือดม่วง
Warning, Cooker Jr. may sometimes cook his friends. You've selected to bake a chunky chocolate pie. Please wait.
นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ
We did it! Your food is ready! Let's make another!
นี่ไงล่ะ ได้อีกไหม อยากได้อีกอ่ะ โอ้ยมีคูณวัตถุดิบให้อีกป่ะ ดีจัง ถ้ามันมีของคูณ3เนี่ยมันจะจึ้งมาก เสียงเหมือนแม่งเกิดแถวนี้เลย นี่ไงคูณ5โอ้ยได้ของดี ได้ของดีคูณ5อย่างนี้ง่ายขึ้นแล้วแน่ มา save ด้วย หรือไม่ save ให้ หรือไง หยิบไปด้วยดีกว่าของอ่ะ อยู่ห้องนั้นเหรอ หลบใต้โต๊ะก่อน เอาชัวร์ครับ
Hooray! You've inserted peanut butter.
สีอะไรรอบเนี้ย เขียว กูไม่มีเขียวเลย เขียวใช้อะไรวะ แป้งเนยนม
Hooray! You've inserted Hope selected to bake a
แป้งเนยนม
sweet runaway pie.
เนยไง เชี่ยมันไม่เห็นเรา มันไม่เห็นเรา ไม่เห็นเรา
Your food is ready. Let's make another. You've inserted flesh cube.
มา
You've selected to bake a
ไปไหนละเฮีย
We did it! Your food is ready. Let's make another.
ไปเอาแป้งก่อน แป้งหายตัวโคตรเร็วเลย วิ่ง วายบัก ไม่ได้ตัวกูหรอกถ้างั้นน่ะถ้ากูนั่งอยู่อ่ะ เสียใจด้วยนะ เฮ้ยต้องยอมให้มันแดกอยู่ดี ตอนนี้น่าจะทำได้หลายชิ้นเลยครับ พอคูณ5แล้วเราทำได้เยอะเลยอ่ะ
We did it! Your food is ready.
เดี๋ยวมึงไป
Let's make another.
สัตว์แม่งไปซะแล้ว
Let's make another.
เขียว1เขียว2เขียว3ไอเวน เขียว4ไอเวนผ่าอัดหลังแม่งเดียวเค้กร้อนๆพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะ เป็นไปได้ก็อยากทำสัก5สีเฮียอะไรล่ะสีเฮียอะไรล่ะม่วง ล่วงไปดิ เกือบไปแล้วกู
Stop hiding. Start baking. You've inserted flesh cube.
ก่อนจะไปต่อกูขอฟาร์ม ของลงไปในนั้นก่อนเยอะๆได้ไหมยังมีห้องอีกเหรอเนี่ยแต่ว่ามีตัวอีกนะกูออกจากที่นี่ได้ยัง นี่เปล่า เอาเนี่ยทางออก ไอวี่ถ้าหากว่าพี่เจอโน้ตของผมแล้วก็ อยากให้รู้ไว้นะว่าต้องเลือกอันไหนแดงๆยาวๆไง กล่องแดงๆยาวๆเนี่ยแม่น้องเราบอกใบ้อยู่นี่แหละ ไอ้เหี้ยนี่ก็แดง อันนี้แดงไหมวะ แดงๆยาวๆไง นี่ไง กล่องนี้ น้องพี่ พี่จะช่วยน้องเองถูกกล่องมะเนี่ย อะไรอีก อะไรอีก What the fuck ปล่อยกู ปล่อยกูกับน้องกูเดี๋ยวนี้ ทางออก ออกไปจากไอ้ร้านอาหารบ้าๆนี่ โอ้ยเชี่ย What the hell โอ้ยทางออกที่แท้ทรูอยู่ไหนเนี่ย เหมือนกูวนอยู่ในนี้เลย เชี่ยออกทางไหนวะ ความรู้สึกมันหลังเข้า ฉันมาไกลเหลือเกิน ออกทางไหนอะพี่ โอ้ยออกทางไหนอะ ออกทางไหนอะ ออกทางไหนอะ Escape วิ่งไปทางไหนก็เหมือนกลับมาที่เดิม แดงๆยาวๆไหนวะ อันนี้วนนะเนี่ยนี่วนอยู่ มาแล้วเฮียหลังเข้าแล้ว นี่ไงรอยตีน วิ่งตามกูมา ไอ้เหี้ยเอ้ยตัวเหี้ยวะเนี่ย แล้วกูก็ติดนิสัยวิ่ง นี่พยายามไม่เลี้ยวทางเดิมนะครับคือถ้าเลี้ยว ก็พยายามจะแบบว่าฉีก นี่เปล่า ไม่น่าใช่อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย exit ไปก่อนนะ กูเอาน้องกูออกมาแล้วว่ะ ไม่มีอารมณ์ทำขนมค่ะ <laughs> ใช่น้องกูไหมเนี่ย แกะกล่องดูดิ แต่ว่า เปิดกล่องออกมา จอร์จน้องพี่ Bad end ก็มึงบอกแดงๆยาวๆไอ้เหี้ยกูก็หยิบกล่องแดงสูงมาแล้วแต่มันมีแดงเข้มกับแดงอ่อนครับโอ้โห ลาก่อนจอร์จเสียใจด้วยน้องพี่เคกี้อยากจะอธิบายไหมว่าทำไมวัตถุดิบของแกถึงหนีกลับมาบ้านได้เมื่อเช้านี้ เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอฉันหวังว่าแกจะทำเรื่องนี้ให้ถูกต้องนะจาก LB นี่มีการต่อยอดตัวละครลับผู้บงการเรื่องราวทั้งหมดนี้ชื่อว่า LB เคกี้แกปล่อยเหยื่อออกมาได้ยังไงวัตถุดิบเล็ดลอดมาได้ยังไงอยากรู้ว่าถ้ากูหยิบถูกกล่องจะเป็นอย่างไรเนี่ยอย่างนี้เป็นกล่องนี้เดี๋ยวถ้างั้นน่ะแต่นี้ก็สีแดงอะนะ ก็มึงบอกกล่องสีแดง มีอยู่สองกล่องแค่นั้นแหละที่มันเป็นสีแดงไอ้เหี้ยก็คือกล่องนี้เนี่ยกล่องดาวกับกล่องพระจันทร์เนี่ย แล้วไง มึงใบ้แค่ว่ายาวกับกล่องสูงๆกับกล่องสีแดงไอ้เหี้ยนี่ดูแดงกว่าอีกในมือกูอะ โถ่เอ้ย เซน50-50ของเรามันทู่เองจบเรียบร้อยสำหรับ Cakey's Twisted Bakery นะครับหลังๆพอมีอัปเกรดอ่ะมันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะไม่มีอะไรเลยเรียกว่า ชิวๆแต่ก็อย่างว่าครับพอเล่นไปเรื่อยๆเกมมันเริ่มไม่มีอะไรมันก็จะซ้ำถามว่าสนุกไหมถ้าเล่นสั้นๆแล้วจบเร็วก็โอเคสนุกอยู่ก็ตามนั้นครับตามนั้นวันนี้ก็ขออนุญาตจบโปรเจกต์นี้ไว้เพียงเท่านี้นะสำหรับ Cakey's Twisted Bakery ใครอยากกินขนมเนื้อเด็กก็ลองไปที่ร้านนี้ดูแล้วกันวันนี้นัทปิ่นโตขอลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ